ครับพบกับผมสมพร J O ทู Official ครับ วันนี้เรามา งานสวดอภิธรรมนะครับ ของ คุณแม่ มะครับ เอ่อตอนนี้ มีไฟดับนะครับห้องน้ำ ตอนช่างกำลังมาต่อครับมืดมืดหน่อยนี่ครับ ก็สดๆนะครับ ห้องน้ำมืดนะครับ คือวันนี้มี ผู้เสียชีวิตเข้ามา สองศพ สองรายนะครับ จะพาเดินดูบรรยากาศครับ นี่ก็กำลังเริ่มทยอยมานะครับ ทยอยทยอยมา ได้ครับ เอากลวยมาตั้งต้องหากลวยมาตั้งเอาไว้ออกไม่งั้นเดี๋ยวออกไม่ได้ ครับ นี่ก็ปล่อยไว้ให้รถออกหนึ่งหนึ่งช่องครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวปิดกันหมดออกไม่ได้ครับ อันนี้ การดูบรรยากาศภายในศาลาภายในงานก็ ยังไม่มีใครมานะครับไม่มีใครมาเท่าไหร่ ยังไม่ได้เวลาครับ นี่เลยพาดูข้างในครับดูครับ มันก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับยังไม่มีใครมาเท่าไหร่ครับ เราจะอยู่นี่ครับศพหนึ่งนะครับอยู่ทางนู้น อีกรายก็อยู่อีกรายหนึ่งครับ รายนึงก็อยู่ฝั่งฝั่งนู้นครับแล้วเราจะเดิน พาเดินไปดูครับ ก็ใหญ่อยู่นะครับวัด เริ่มมากันอยู่ครับก็ทยอยทยอยมาครับ นี่ครับ นี่ก็นี่ก็ศพที่สองนะครับอันนี้ เข้าพร้อมกันนะครับของเราจะอยู่ศาลานู้นนี่มันมาอีกศาลาหนึ่ง นี่ก็สองทุ่มครับ สวดต่อจากศพศพของเรานะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับงาน ไปเรื่อยๆกัน ก็ นี่ครับ เราจะสวดประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ นี่ครับ นี่ก็กำหนดการของ เราทั้งหมดนะครับ น้อยครับคนยังไม่มาเท่าไหร่ครับน่าคืนแรกคนก็จะประมาณนี้ครับไม่เยอะเท่าไหร่ คืนสองคืนสามก็น่าจะเยอะครับของเราไว้สามคืนครับนี่ครับสามคืน ศพนู้นสี่คืนครับ ตัวนู้นสี่ วันของเราลงวันพุธของเขาลงพฤหัสนะครับ ประมาณนี้ นี่ก็ นี่ครับศาลาสวดนี่เมนอยู่นี่พอดีใกล้ๆครับไม่ไกล ไม่มีใครมากมีแต่ญาติๆครับ งานคืนแรกก็ไม่ค่อยมีคนหรอกครับ ศาลาใหญ่อยู่นะครับนี่ครับ ทยอยทยอยเข้ามาครับ เข้ามาเรื่อยๆเพราะยังไม่ถึงเวลาสวดเพิ่งจะ ตอนนี้ น่าจะเหลืออีกประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงครับ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ